ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natha_pan บุญสร้อยค่ะ วันนี้จะมาสอนเขียนโปรแกรมเรื่องแปลงค่าจากวินาทีเป็นชั่วโมง ซึ่งเราจะใช้ภาษา Java บนโปรแกรม Eclipse ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาสร้างแพ็กเกจ เราก็คลิกตรงนี้นะคะ เราก็เลือกสี โอเค แล้วก็สร้างชื่อเป็น week 01 ไม่ 01 เรามีแล้ว เราก็เอา 05 ปึ๊บ เราก็จะไปสร้าง class class ของเราจะมีชื่อว่า display time ค่ะ เราต้องคลิกตรงนี้เลยนะคะ มันจะเป็น public static void main มันจะเป็น method ให้เราค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะลบทิ้งก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่เราก็จะลบทิ้ง ค่ะ ซึ่งในการแปลงวินาทีเป็นชั่วโมง เป็นนาที เป็นวินาที จะมี 3 ส่วนก็คือ 1. รับค่าจากผู้ใช้ 2. ส่วนของการคำนวณ และ 3. ส่วนของการแสดงผล เริ่มต้นในส่วนของการรับค่าจากผู้ใช้โดยใช้คำสั่ง scanner ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็ต้องแสดงตัวอักษรที่ให้ผู้ใช้รู้ว่าต้องกรอกค่าลงไปค่ะ เราก็จะมา system dot out print dot นะคะ dot out print enter enter second ค่ะ เราก็อย่าลืม double quote นะคะ อย่าลืมมา double quote เราต้องใส่ทั้งสองข้าง แล้วก็ปิดด้วย semicolon ค่ะ เราจะสังเกตว่าตรงนี้มันแดงนะคะ เราก็ต้องมาคลิกดูปุ๊บ มันเป็นเพราะอะไร ลอง enter ดูนะคะปุ๊บ ค่ะ มันก็จะหายแดง และทีนี้เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมี import Java until scanner ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาประกาศตัวแปรที่ใช้รับค่าจากผู้ใช้ ตัวแปร int ที่ชื่อว่า second นะคะ int second เท่ากับ sn dot next int นะคะ next int ค่ะ แล้วก็ปิดด้วย semicolon ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาคำนวณหาชั่วโมง หานาที หาวินาที ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องประกาศตัวแปร 3 ตัวแปรนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ค่ะ int hr เท่ากับชั่วโมงนะคะ แล้วก็ min เป็นนาที แล้วก็ sec remain เป็นวินาที แล้วก็ปิดด้วย semicolon ค่ะ ในการหานะคะ ในการหาชั่วโมงนั้นเราจะหาได้จาก second หารด้วย 3,600 นะคะ second เอ้ย ขออภัยค่ะ ชั่วโมง เราจะหาชั่วโมงโดยการ ชั่วโมงเท่ากับ second หารด้วย 3,600 แล้วก็ปิดด้วย semicolon นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาหาวินาทีนะคะ เอ้ย ขออภัยค่ะ นาที เราก็จะใช้ min เท่ากับ second mod ด้วย 3,600 หารด้วย 60 อย่าลืมปิด semicolon นะคะ และสุดท้ายเราจะมาหาวินาที เราก็จะใช้ sec remain Sec remain เท่ากับ second mod 60 ปิดด้วย semicolon ค่ะ และในส่วนสุดท้ายจะเป็นการแสดงผลที่ได้รับจากการคำนวณ โดยใช้คำสั่ง system.out.println ค่ะ system.out print ขออภัยค่ะ print line และในส่วนในวงเล็บนะคะ ส่วนแรกจะเป็นคำสั่งที่อยู่ใน double quote ซึ่งคำว่าคิดเป็นบวกด้วยชั่วโมงบวกด้วยคำที่อยู่ใน double quote ชั่วโมงบวก min บวกนาทีบวก sec remain บวกวินาทีค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้ second บวกด้วย วินาทีค่ะจะบวกด้วยวินาทีคิดเป็นนะคะ คิดเป็นค่ะ และเราก็จะมาบวกด้วยชั่วโมง ขออภัยด้วยค่ะ ชั่วโมง บวกด้วย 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 ชั่วโมงนะคะ ลบเท่ากับทิ้งนะคะ มันไม่ถูก แล้วก็บวกด้วย min บวกด้วย นาที และสุดท้ายบวกด้วย sec remain sec remain บวกด้วย วินาที วินาที และสุดท้ายแล้วก็ปิดปีก ปิดด้วยเซมิโคลอนค่ะ แล้วเราก็จะมาลองรันดูนะคะ จะรันด้วยค่าเลข1 2 3 1 2 3 0มันจะได้ 1,230 วินาที คิดเป็น 0 ชั่วโมง 20 นาที 30 วินาทีค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะรันอีกค่าหนึ่งนะคะ 3,600 Enter จะได้เท่ากับ 3,600 วินาที คิดเป็น 1 ชั่วโมง 0 นาที 0 วินาทีค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการสอนเขียนโปรแกรมเรื่องแปลงค่าจากวินาทีเป็นชั่วโมง ซึ่งใช้ภาษา Java บนโปรแกรม Eclipse ค่ะ ขอบคุณค่ะ